เวลาเราไปงานศพภาพที่คุ้นตาที่สุดก็คงจะเป็นภาพผู้คนในชุดเสื้อขาวกับกางเกงหรือกระโปรงสีดำใช่ไหมคะ มันเหมือนกลายเป็นยูนิฟอร์มที่ทุกคนเข้าใจตรงกันโดยที่ไม่ต้องนัดหมายเลย
ใช่เลยครับ
แต่เคยเอะใจกันไหมคะว่า เอ๊ะ ธรรมเนียมนี้มันมาจากไหนกันแน่ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปสักร้อยปีก่อน คนไทยเขาแต่งตัวไปงานศพกันแบบนี้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย ในอดีตการแต่งกายไปงานศพของไทยเรามันเอ่อซับซ้อนแล้วก็มีสีสันมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
มีสีสันเลยเหรอคะ
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสุภาพอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนรหัสทางสังคมเลย แค่เห็นสีเสื้อผ้าก็พอจะบอกได้แล้วว่าใครเป็นใครในงาน
โอ้อย่างนั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะว่า จากธรรมเนียมโบราณของสยามที่เคยมีรหัสสีเป็นของตัวเองเนี่ย มันกลายมาเป็นชุดขาวดำที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันได้ยังไง แล้วมีอิทธิพลจากไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แล้วก็มีความเชื่ออะไรที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า งั้นเรามาเริ่มย้อนอดีตกันเลยดีกว่าค่ะ สู่ยุคที่การแต่งกายไปงานศพมีความหมายมากกว่าแค่การไว้ทุกข์
ใช่ครับ ในสมัยโบราณเลยเนี่ยการเลือกสีเสื้อผ้าไปงานศพ คือการประกาศสถานะ และความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้ร่วงลับอย่างชัดเจนมาก โดยจะมีระบบการใช้สีหลักๆ อยู่ สาม สี ตามที่หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิสกุลได้ทรงบันทึกไว้นะครับ
ค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ
สีแรกคือ สีขาวครับ สีนี้จะสงวนไว้สำหรับผู้ที่อายุน้อยกว่า หรือมีสถานะทางสังคมที่ต่ำกว่าผู้ตาย ยกตัวอย่างก็เช่น ลูกหลาน หรือว่าบริวารในบ้านอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ คือถ้าเราเด็กกว่าเราใส่สีขาว
ถูกต้องครับ สีตัวมาคือสีดำซึ่งจะใช้กลับกันเลย คือสำหรับผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่า หรือว่ามีสถานะเหนือกว่าผู้ตาย
อืม อืม
สำหรับแขกคนนอกที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดหรือเป็นญาติกับผู้ล่วงลับ
เดี๋ยวนะคะ สีม่วงเหรอคะ อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจริงๆ โอ้โห แค่ฟังก็นึกภาพตามแล้วค่ะ ถ้าเราหลุดเข้าไปในงานศพสมัยก่อน แค่กวาดตามองสีเสื้อผ้า ก็น่าจะพอวาดแผนผังตระกูลได้เลย
ใช่เลยครับ
ว่าใครเป็นผู้อาวุโส ใครเป็นลูกหลาน แล้วถ้าเป็นเพื่อนสนิทล่ะคะ เขาจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มไหน เป็นคนนอกที่ต้องใส่สีม่วง หรือว่ามีธรรมเนียมพิเศษสำหรับพวกเขาคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับสำหรับกลุ่มมิตรสหายคนสนิท จะมีธรรมเนียมเฉพาะคือ นุ่งดำสวมเสื้อขาว
อ๋อ มีการผสมสีด้วย
ครับ เป็นการผสมสีเพื่อบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แต่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง จะเห็นว่ามันละเอียดอ่อนมากจริง ๆ การแต่งกายผิดสีในสมัยนั้นเลยถือเป็นเรื่องใหญ่มาก มีเรื่องเล่าว่าหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิสกุลเองก็เคยถูกผู้ใหญ่ตำหนิอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะทรงแต่งกายผิดสีไปงานศพ
โห แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น แต่เป็นจารีตที่สังคมให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
อย่างยิ่งยวดเลยครับ
ฟังดูเป็นระบบที่เข้มงวดมากเลยนะคะ แต่ในทุกกฎเกณฑ์ก็มักจะมีข้อยกเว้นเสมอ โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัว
ถูกต้องครับ และข้อยกเว้นในเรื่องนี้ก็ส่งพลังมาก โดยเฉพาะในกรณีของพระมหากษัตริย์ มีบันทึกไว้หลายครั้งเลยครับว่าทรงเลือกฉลองพระองค์ สีขาว ในงานพระศพของพระราชธิดาที่ทรงรักเป็นพิเศษ
ทั้งๆที่ตามธรรมเนียมแล้วในฐานะพระราชบิดาซึ่งมีพระชนมพรรษาสูงกว่าจะต้องทรงสีดำใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
การทำแบบนั้นถือเป็นการแสดงออกที่น่าสนใจมากเลย
ครับ มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากในสมัยรัชกาลที่ ห้า ตอนงานพระเมรุ กรมขุนสุพรรณภาควดี ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์โปรด การที่ทรงเลือกฉลองพระองค์สีขาวล้วนๆ มันเป็นการแสดงออกที่ส่งพลังมากครับว่า ความรักและความอาลัยส่วนพระองค์นั้น มันอยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆทั้งปวง
เหมือนกันไว้ทุกข์ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะกษัตริย์
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ในฐานะกษัตริย์ที่ต้องทำตามจารีต และเรื่องทำนองนี้ก็เคยเกิดขึ้นในรัชสมัยก่อนๆด้วย สะท้อนให้เห็นว่า สีที่ใช้ไม่ได้เป็นแค่กฎ แต่ยังเป็นภาษาของหัวใจได้ด้วย
น่าทึ่งมากค่ะ ที่ธรรมเนียมของเราเคยซับซ้อนและมีความหมายลึกซึ้งขนาดนี้ แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าใครจะอาวุโสกว่าหรือเด็กกว่า ทุกคนก็ใส่สีดำกันเป็นหลัก อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้รหัสสีของไทยค่อยๆ เลือนหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยสีดำเพียงสีเดียวล่ะคะ
จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นี้เราต้องมองออกไปนอกประเทศครับ มันคืออิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตกที่เข้ามาในช่วงเวลาที่เอ่อพอเหมาะพอเจาะพอดี
หมายความว่าธรรมเนียมการใส่ชุดดำนี่เป็นของนำเข้าเหรอคะ แล้วทางตะวันตกเขาไปได้ไอเดียว่าสีดำคือสีแห่งความโศกเศร้ามาจากไหน
รากของมันย้อนไปได้ถึงยุคจักรวรรดิโรมันเลยนะครับ แต่จุดที่ทำให้มันกลายเป็นเทรนด์ระดับโลกจริง ๆ คือในยุควิกตอเรียของอังกฤษ
อ๋อ ยุควิกตอเรีย
ครับ ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และผู้ที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ก็คือ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย
โอ้ ท่านเป็นคนกำหนดเทรนด์นี้เองเลยเหรอคะ
อะอย่างนั้นก็ได้ครับ คือหลังจากที่เจ้าชายอัลเบิร์ต พระสวามีสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงเสียพระทัยอย่างแสนสาหัส และทรงตัดสินพระทัยฉลองพระองค์สีดำเพื่อไว้ทุกข์ตลอดพระชนชีพที่เหลือ ซึ่งยาวนานถึง สี่สิบ ปีเต็ม
สี่สิบ ปี โห เหมือนกับว่าพระราชินีวิกตอเรียทรงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการไว้ทุกข์แห่งยุคเลยนะคะ การกระทำของบุคคลที่มีอิทธิพลขนาดนั้นย่อมส่งผลกระทบในวงกว้างแน่ๆอะ
ใช่เลยครับ การกระทำของพระองค์กลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ส่งพลังมาก ทำให้คนทุกชนชั้นในสังคมอังกฤษและยุโรปปฏิบัติตาม จนการใส่ชุดดำในงานศพกลายเป็นสัญลักษณ์ของความศรีวิไลไปเลย ประกอบกับอีกปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเสริมก็คือ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ
อ๋อ มันเกี่ยวกันยังไงคะ
ในช่วงนั้นมีการคิดค้นสีย้อมสังเคราะห์สีดำขึ้นมาได้ทำให้การผลิตผ้าสีดำเนี่ยราคาถูกลงมหาศาล
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ จากที่เคยเป็นสีสำหรับชนชั้นสูงเท่านั้น คนทั่วไปก็สามารถหาซื้อเสื้อผ้าสีดำได้ง่ายขึ้น มีการผลิตชุดไว้ทุกข์สำเร็จรูปออกมาวางขายกันอย่างแพร่หลาย
เข้าใจแล้วค่ะ พอดี demand เจอกับ supply ที่เข้าถึงง่าย เทรนด์มันก็เลยระเบิดออกไปทั่วโลก แล้วกระแสนี้มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงสยามได้ยังไงคะ
วัฒนธรรมตะวันตกเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในราชสำนักสยามอย่างจริงจัง ในช่วงรัชกาลที่ สี่ ถึงรัชกาลที่ ห้า ครับ ซึ่งมันตรงกับยุควิกตอเรียพอดีเป๊ะ
อืม
ธรรมเนียมการแต่งกายสีดำล้วน จึงเริ่มปรากฏในราชสำนักอย่างชัดเจนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า มีการอ้างอิงถึงเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่น งานพระศพ พระองค์เจ้าชายอิสรวงศ์วรราชกุมารในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ที่เริ่มมีการแต่งกายสีดำตามแบบตะวันตก
พอราชสำนักซึ่งเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมเริ่มปรับเปลี่ยนประชาชนก็ค่อยๆทำตาม
ถูกต้องครับ จนสีดำกลายเป็นแบบแผนใหม่ของสังคมไทยไปในที่สุด
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องสีเสื้อผ้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะมีธรรมเนียมอื่นที่เปลี่ยนไปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันด้วย
ใช่เลยครับ เอกธรรมเนียมที่สำคัญมากคือ การโกนผมไว้ทุกข์
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่ปฏิบัติกันมานานมาก ก็ได้ถูกยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ หก ครับ โดยเป็นไปตามพระราชดำริของรัชกาลที่ ห้า ที่ทรงเล็งเห็นว่าธรรมเนียมนี้อาจจะสร้างความเดือดร้อน และก็เป็นภาระแก่ราษฎร
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของสยามให้เข้ากับยุคสมัยใหม่นั่นเองครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ภาพประวัติศาสตร์ชัดเจนมากแล้ว ว่าเราเดินทางจากรหัสสีของไทยมาสู่สีดำสากลได้ยังไง แต่ถ้ามองในมุมที่ลึกลงไปอีก นอกเหนือจากเรื่องธรรมเนียมแล้ว ในทางจิตวิทยา มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมสีดำถึง work แล้วก็เหมาะสมกับบรรยากาศของงานลักษณะนี้
มีแน่นอนครับ ในทางจิตวิทยาสีเนี่ย สีดำมักจะถูกเชื่อมโยงกับความรู้สึกสงบ สุขุม ความเป็นทางการ และที่สำคัญคือ มันเป็นสีที่ไม่เรียกร้องความสนใจ ไม่โดดเด่นสะดุดตา
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับบรรยากาศของงานศพ ที่ต้องการความสำรวม การให้เกียรติ การใส่สีดำก็เลยเป็นการแสดงออกถึงความโศกเศร้า และความเคารพไปพร้อมๆกัน โดยไม่ดึงความสนใจมาที่ตัวเองครับ
เป็นเหตุผลที่ make sense มาก ๆ เลยค่ะ แต่ไปเจอข้อมูลจากแหล่งหนึ่งที่ให้เหตุผลที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายมาก เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณด้วยซ้ำ เขาบอกว่าเราใส่ชุดดำเพื่อหลอกผี
ประเด็นนี้น่าสนใจและก็น่าขนลุกนิด ๆ ไปพร้อมกันเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ หลอกผีเหรอคะ นี่เรากำลังพูดถึงการแต่งตัวไปงานศพเพื่อป้องกันวิญญาณอย่างนั้นเหรอคะ มุมนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจริง
ตามความเชื่อนี้เขาอธิบายว่า เมื่อวิญญาณของผู้ตายออกจากร่างไปแล้ว แต่ยังหาทางกลับเข้าร่างเดิมไม่ได้ หรือยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น อาจจะมีความพยายามที่จะเข้าร่างของคนเป็นที่ไปร่วมงานแทน
ๆ โห
การใส่ชุดสีดำจึงเปรียบเสมือนการพรางตัวหรือเปลี่ยนสีร่างกายของเราให้มืดสนิทไปกับความมืด
เพื่อให้วิญญาณมองไม่เห็นเรา
ใช่ครับ เพื่อให้วิญญาณจำเราไม่ได้ หรือมองไม่เห็นเรา และจะได้ไม่เข้ามาสิงสู่ครับ
โหโฟป้องขนลุกนิดนิดนิดนึงด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเบื้องหลังชุดดำที่เราใส่กันจนชิน จะมีความเชื่อที่ซับซ้อนแล้วก็ออกจะน่ากลัวขนาดนี้ซ่อนอยู่ แล้วแนวคิดแบบนี้มีที่มาที่ไปไหมคะ
ในแหล่งข้อมูลมีการอ้างอิงว่า แนวคิดลักษณะนี้อาจมีที่มาจากความเชื่อของชนเผ่าโบราณในแอฟริกาครับ ที่มีการใช้ดินสีขาว หรือสีอื่นๆ ทาตัวเพื่อจุดประสงค์คล้ายๆกัน คือทำให้ร่างกายดูแตกต่างไปจากปกติ เพื่อป้องกันวิญญาณร้าย
อ๋อ
แต่เมื่อโลกพัฒนาขึ้น การสวมเสื้อผ้าสีดำก็เข้ามาทำหน้าที่นี้แทนการทาสีบนร่างกาย เป็นมุมมองทางคติชนวิทยาที่น่าทึ่งมากครับ
การพูดถึงการทาสีขาวในแอฟริกานี่ก็น่าสนใจนะคะ มันทำให้นึกขึ้นได้ว่าจริง ๆ แล้วสีดำก็ไม่ใช่สีสากลของการไว้ทุกข์เสียทีเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ
เพราะขนาดของไทยเองในอดีตก็ยังเคยใช้สีขาวเป็นหลักเลย แล้วในวัฒนธรรมอื่นทั่วโลกล่ะคะ เขามีสีอะไรที่ใช้แทนความโศกเศร้ากันอีกบ้าง
ใช่เลยครับ ไม่ใช่ทุกวัฒนธรรมที่ใช้สีดำ อย่างสีขาวที่เราคุ้นเคยกัน ก็ยังคงใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายวัฒนธรรมทางตะวันออก เช่นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี รวมทั้งในศาสนาฮินดูด้วย โดยความหมายของสีขาวจะต่างจากตะวันตก คือสื่อถึงความบริสุทธิ์ การเกิดใหม่ การเดินทางไปสู่แสงสว่าง ซึ่งเป็นความหมายเชิงบวกมากกว่า
แล้วมีสีที่คาดไม่ถึงอย่างสีแดงด้วยใช่ไหมคะ ในข้อมูลบอกว่ามีด้วย ซึ่งในวัฒนธรรมของเราสีแดงนี่คือสีมงคลเลยนะ สีแห่งการเฉลิมฉลอง มันจะไปอยู่ในงานที่โศกเศร้าได้ยังไงคะ
นั่นคือจุดที่น่าสนใจครับ อย่างในแอฟริกาใต้และกานา สีแดงถือเป็นสีแห่งความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง โดยเฉพาะสำหรับญาติสนิท สีแดงฉานนั้นเป็นสัญลักษณ์แทน เลือดที่หลั่งออกมาจากหัวใจของผู้ที่ยังอยู่ครับ
โอ้โห
เป็นการแสดงความเจ็บปวดและความอาลัยที่รุนแรงและลึกซึ้งที่สุด
พอเข้าใจความหมายเบื้องหลังแล้วทรงพลังมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสีม่วงครับ ในกลุ่มประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก โดยเฉพาะในแถบอเมริกาใต้และในบราซิล สีม่วงจะเชื่อมโยงกับความทุกข์ทรมานของพระเยซูบนไม้กางเขน และเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางของผู้ล่วงลับจากความมืดมิดไปสู่แสงสว่างของพระเจ้า
อืม
จะเห็นว่าแต่ละสีมีความหมายทางวัฒนธรรม และศาสนาที่ลึกซึ้งผูกอยู่ด้วยเสมอ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเลยค่ะว่า จากเรื่องง่ายๆ อย่างการเลือกสีเสื้อผ้าไปงานศพ มันพาเราไปสำรวจได้ทั้ง ประวัติศาสตร์โลก วัฒนธรรม ความเชื่อทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อ สรุปแล้วการเดินทางของชุดงานศพในไทยเรานี่ ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ จากรหัสสีที่ซับซ้อน สู่การรับอิทธิพลสากลจากยุควิกตอเรีย จนกลายเป็นสีขาวดำที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน
ซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าธรรมเนียมก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สีดำสนิทเสมอไป สีสุภาพอื่น ๆ อย่างสีขาว สีเทา หรือสีกรมท่าก็เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางมากขึ้น
ซึ่งเปิดกว้างกว่าเดิมมาก
ใช่ครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจตนาในการแสดงความเคารพ และความอาลัยของเรา ไม่ใช่สีของเสื้อผ้าเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ยังมีเทรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย เช่น White Funeral คืองานที่เน้นโทนสีขาวให้ความรู้สึกสงบสว่าง
อ๋อ เคยเห็นอยู่ค่ะ
หรือแนวคิด Celebration of Life ที่เปลี่ยนจากการโฟกัสที่ความโศกเศร้า มาเป็นการจัดงานเพื่อเฉลิมฉลอง และระลึกถึงช่วงเวลาดีๆ ของผู้ที่จากไปแทน
เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเป็นการปรับมุมมองต่อความตายให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมากขึ้น จากเรื่องใกล้ตัวอย่างชุดไปงานศพ ที่เราอาจไม่เคยตั้งคำถาม พอได้มาเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพที่ใหญ่ และซับซ้อนกว่าที่คิดไว้มากจริง ๆ
สีที่เราใช้เพื่อเป็นตัวแทนของความตายและความโศกเศร้า ก็น่าคิดต่อไปว่า แล้วสีสันในตอนที่คนคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ล่ะ บางทีอนาคตของการไว้ทุกข์อาจไม่ใช่การพยายามหาสีแห่งความโศกเศร้าที่เป็นสากลอีกต่อไป แต่อาจเป็นการหาวิธีเฉลิมฉลองเฉดสีที่เป็นเอกลักษณ์ของชีวิตที่จากไปก็เป็นได้
เป็นมุมมองที่สวยงามมากค่ะ เปลี่ยนจากการอาลัยในสิ่งที่สูญเสีย ไปสู่การเฉลิมฉลองให้กับสิ่งดีๆ ที่เคยเกิดขึ้น น่าพิจตามจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ